ก็เป็น ความสำเร็จของนักฟุตบอลและแฟนบอลทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดงานวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือ ในเมื่อแชมป์นี้เป็นแชมป์ของพวกเราทุกคนในบุรีรัมย์ งั้นก็การจัดงานให้สมศักดิ์ศรีแชมป์นำถ้วยแชมป์มาให้แฟนบอลทุกคนได้สัมผัสได้ถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นแชมป์ ถ้วยแชมป์ดิวิชั่น1ถ้วยไทยลีกถ้วย FA ครับถ้วยโตโยต้า ลีกครับถ้วยโตโยต้าพรีเมียร์ครับ ทุกถ้วยที่มีอยู่ในประเทศไทย สำหรับคนบุรีรัมย์วันนี้ทุกคนเป็นเจ้าของและมีสิทธิสัมผัสถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก นั่นคือศักดิ์ศรีของบุรีรัมย์และนั่นคือศักดิ์ศรีของแชมป์วันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการจัดงานที่ฉลองแชมป์ที่ แฟนบอลมีส่วนร่วมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลประเทศไทย แล้วทำไมต้องเป็น ก็ ผมคิดว่าฟุตบอลมันมีแฟนบอลอยู่สอง รุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งก็รุ่นใหญ่หน่อยและรุ่นเป็นแฟน Carabao